ครับตอนนี้ฮะแม่ ข้ามเลยฮะ ตัวนี้ยิงลูกนี้ติดขาผู้เล่นของทางด้าน แจกแต้มครับ ทุ่มเข้ามาเนี่ยเป็นลูกทุ่มของจักรยานครับหมายเลขหกครับคล่องทีเดียวครับหมายเลขหกหมายเลขยังไม่ให้บอลให้บอลไปที่เซนเตอร์ฮาล์ฟเซนเตอร์ฮาล์ฟยัดมาที่หมายเลขหกโล่งเลยทีเดียวหนีมาได้หนึ่งครับหมายเลขหกหมายเลขหกควบควบความความหลักขาลอกแม่จะหนีสองโอ้ยังได้ไม่ได้ครับแม่ฟาวครับ เป็นลูกฟรีคิกครับ เอาครับฟรีคิกครับของทางด้านจักรยานครับ ให้ดูครับจังหวะนี้ครับฟรีคิกของทางด้านจักรยานครับหมายเลขหก ให้มาลูกสูตรแปรมาลูกนี้ปาดมาพี่บีแม่ชาร์จไม่โดนครับ โอ้ทำได้ดีจังหวะนี้ครับแต่ว่ายังไม่ได้ครับเป็นลูกทุ่มของทางด้านแจกแต้มครับ พักอกมาที่เจ้าเอิร์ธครับเอิร์ธหนีมาหนึ่งให้มาตรงกลางสวยครับหมายเลขสิบเจ็ดครับ หมายเลขสิบจังหวะสุดท้ายโดนสกัดไว้ได้ครับ ลูกทุ่มของนะจักรยานไม่ใช่ครับแจกแต้มหมายเลขสิบเจ็ดสิบเจ็ดออกไปฝั่งนู้นครับหมายเลขสิบสี่ง้างปาดลูกนี้ยังติดบล็อกของพี่บี ยกกลับมาลูกนี้หม่งมาเอาครับพนุวัฒน์จบคืนมาที่พี่บีบีช้าไปแล้วโดนโฉบไปได้หมายเลขเก้าเจ้าเอิร์ธหนีเข้าในซ้ายจริงลูกนี้แม่บอลมันปลิ้นครับ ไม่ตรงกรอบครับเจ้าเอิร์ธ มาทำอะไรครับเนี่ยรถพ่วงฮะ ยัดมาลูกนี้ครับ ช่างเบิร์ดเอาแล้วจังหวะนี้ยังได้ครับหมายเลขหกทางด้านจักรยาน แม่ไม่ได้ครับมีเจ้าหนุ่มวัดจุกรอข้างในแต่ยังไม่เอาแล้วโตแล้วครับแจกแต้มโอ้โหจ่ายผิดคนครับ เอาครับรถอาจารย์โลดครับไปแล้วกระจกหนึ่งข้างครับ อา <laughs> จารย์โลดหันมองควับเลย บอลอยู่ที่นี่ครับแม่สเต็ปหลอกมาที่พี่ปี บี เอ ซี Academy วิทยา เอายกมาจังหวะนี้ไม่ได้ครับแม่ยังอยู่ที่เซนเตอร์ครับเซนเตอร์ จ่ายสุดแต่เจ้าบิ๊กแม่ไม่รู้การครับแม่ เป็นลูกทุ่มครับเซนเตอร์ฮะทางด้านแจกแต้มครับ ทุ่มคืนผู้รักษาประตูครับ ผู้สาประตูวางยาวยาวลูกนี้มงไว้ได้พี่บีระวังกันด้วยครับ บอลอยู่ที่แจกแต้มครับหมายเลขยี่สิบแปดยี่สิบแปดยัดเข้ามาตรงกลางโดนสกัดไว้ได้อยู่ที่หมายเลขแปดช่างเบิร์ดช่างเบิร์ดช่างเบิร์ดม้วน เบิร์ดม้วนอยู่เบิร์ดม้วนหนีไม่ได้เบิร์ดออกไปด้านข้างคืนมาที่ช่างเบิร์ดครับ ช่างเบิร์ดออกไปที่ด้านข้างอีกหนึ่งครั้งยัดมาลูกนี้บอลหูผ่านหน้าปากประตูไปครับ โอ้ โอ้ยิงแรงดีจริงๆครับแม่ โอ้วันนี้ครับมีทางทีมงานส่งทีมครับมาสอดแนมด้วยครับสงสัยครับจะมาดูลีกเราครับว่าอ่อนหรือแข็งครับ ลีกเรามีแต่ของหวานครับเชิญนะสมทิพย์ครับร่วมสนุกกันได้ครับลีกหน้าครับเราจะรับทีมสมัครอีกประมาณแปดร้อยทีมครับ โอ้ยิงลูกนี้ครับไม่ตรงกรอบครับแม่ แปดร้อยทีมครับเตะประมาณสี่ปีกว่า มาดูเกมกันต่ออย่านอกเรื่องฮะ บิ๊กจักรยาน จักรยานยกมาลูกนี้แม่เข้ามือผู้สาวตูครับโอ้ผู้สาวตูทางด้าน แจกแต้มมีหุ่นค่อนข้างดีนะรูปร่างดีครับ แหมสูงยาวปลอดโปร่งทีเดียวเชียวแหละยกมาลูกนี้ระวังด้วยด้านหลังครับอยากดูช่างเบิร์ดช่างเบิร์ดช่างเบิร์ดตีเข้าในช่างเบิร์ดจริงเตะวนปัดซ้ำไปโอ้เรียบร้อยครับพี่บีเตะสกัดไปโดนหมายเลขยี่สิบเก้าครับ
ชาโด จิโก
โอ้เรียบร้อยครับหนึ่งหนึ่งครับตอนนี้ครับเอาแล้วชาโดจิโกสามชาแล้วครับบันเทิงแล้วครับ อ่าลงเงาะความแล้วตอนนี้ โอ้ ยิงตรงนี้ติดบล็อกครับแม่บอลอยู่ที่หมายเลขสี่พนุ่มมัจจุกคือที่เซนเตอร์ครับ ทิ้งออกไปด้านข้างดีดออกมาที่พี่บีไม่ได้แล้วโดนดักไม่ได้คืนมาที่หมายเลขเก้าจะเอิร์ธเอิร์ธให้มาหมายเลขสิบเจ็ดครับแจกแต้มแจกแต้ม คืนหลังมาที่เซนเตอร์ฮาร์ครับแม่สกอร์หนึ่งหนึ่งแล้วตอนนี้ไม่ต้องรีบแล้วครับโอ้เมื่อกี้ช่างเบิร์ดนี่แหวกไปได้ดีเลยครับ ทำชิงหนึ่งสองมาเลยดีดมาที่หมายเลขเก้าอย่างโดน อ๋อมีการใช้มือครับ เป็นลูกฟรีคิกครับ ของทางด้านแจกแต้มศูนย์สี่ครับ ลูกสาวตูจริงเลยครับบอลโอ้โห โอ้ผู้สาวตูครับถอดถุงมือฮะไปเล่นกองหน้าเลยครับไม่ต้องเป็นโกลครับยิงอย่างเงี้ย โอ้ ยิงดีกับผมอีกครับ โอ้ตายแล้ว เตะมุมครับทางด้านแจกแต้มศูนย์สี่
แบงค์ ชาโด
แจกแต้มครับจังหวะนี้
ชา
โยกมาลูกนี้ มองหรือเปล่าแม่เอ้าจังหวะนี้ยังได้อยู่ที่ใครอยู่แม่เขี่ยออกข้างครับ แจกแต้มทุ่มยาวๆมาลูกนี้เสาสองมาเรียบร้อยครับ โอ้ โอ้ทุ่มนี่ยังก็เปิดนะฮะ โอ้เสาสองมาแล้วลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้จักรยานครับเหม่อไปหน่อยครับ นำไปแล้วครับแจกแต้มครับสองประตูต่อหนึ่งครับ โอ้มีเวลาสิบสามนาทีครับ โอ้ พลิกขึ้นนำไปแล้วแจกแต้มมายิงสองประตูรวดเลยครับ และจากหมายเลขยี่สิบเก้าคนเดียวครับอ่าไม่ใช่ครับหมายเลขยี่สิบแปดเนี่ย ยัดมาลูกนี้บอลแม่ออกหลังเลยครับ อยู่ที่ช่างเบิร์ดครับลูกบอลตอนนี้ ช่างเบิร์ดให้มาตรงกลางให้เจ้าเอิร์ธครับ เอิร์ธเปิดไปด้านข้างฮะ ให้ขนาดเส้นมานี่ยังได้ครับหมายเลขสิบเจ็ดครับ แม่เสียบอลไปแล้ว จักรยานให้มาที่เซนเตอร์ยกมาลูกนี้แม่ไม่ตรงเพื่อนกับช่างเบิร์ดเคลียร์ครับ
สามชา
ออกข้างครับ เป็นลูกทุ่มของทางด้านจักรยานเนี่ย ทุ่มมาที่หมายเลขหก หมายเลขหก ยกมาโดนตะกัดออกไปได้ครับ ทุ่มยัดมาที่บี บี อ๋อเป็นลูกทุ่มอีกหนึ่งครั้งครับ โอ้สกอร์สองหนึ่งครับเหลือเวลาสิบสองนาทีครับ อยู่ที่หมายเลขหกครับทางมาหมายเลขมัจจุครับแหมยัดลูกนี้ก็ยังได้ โอ้ได้ลูกเตะมุมครับ โอ้ทางด้านแม่ครึ่งหลังนี้มันหนุ่มมัจจุกนี่เงียบไปเลยครับ เตะมุมครับ โยกมาเสาสองที่มีรออยู่มงตั้งเข้าไปข้างในไม่ได้ครับโดนอากาศครับออกข้างครับเป็นลูกทุ่มของทางด้านจักรยานครับ จักรยานครับทุ่มมาที่เซนเตอร์ครับ อ้าวเสียไหมแม่เกือบเสียเซนเตอร์ แม่ทัดบอลครับยังได้อยู่ครับ พี่บีโยกไปฝั่งนู้นไม่ได้โดนมงสกัดไว้ได้ ยังติดอยู่ครับยังได้อยู่ที่จักรยานพลิกเข้ามาตรงในข้างในให้มาพลิกไม่ทันแล้วครับ เป็นลูกทุ่มครับของทางด้านแจกแต้มศูนย์สี่ ทางเบิร์ดครับเบิร์ดทุ่มเข้าในแม่สิบเจ็ดเก็บไม่ได้ครับโดนแย่ไว้ก่อนครับอ่ะยังได้อยู่ที่ช่างเบิร์ดครับเบิร์ดหนีไปลูกนี้ไม่ได้บอลออกหลังครับ เป็นลูกตั้งเตะของทางด้านจักรยานนะ จักรยาน อยู่ที่เซ็นเตอร์ฮาร์ฟครับแหมโฆษณาอีกแล้ว YouTube ปาดเข้ามาลูกนี้โดนสกัดไว้ก่อนครับเป็นลูกทุ่มครับ เปลี่ยนตัว ถอดพี่บีออกครับ ถูกมาหนุ่มสิบสี่ทิ้งมาได้ปาดเข้ามาตรงกลางไม่ดีครับโดนโอ้โดนสกัดไม่ได้ครับยังเคลียร์ออกมาได้บอลออกข้างครับเป็นลูกทุ่มของทางด้านจักรยานครับ จักรยานทุ่มไปที่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับ ปาดออกมาสิบสามหลอกมาหนึ่ง โดนสกัดด้านหลังครับฟาวล์ครับ ฟรีคิกครับของทางด้านทีมงานจักรยานนะ กำแพงนี่ถอยหาผู้ตัดสินเลยครับไม่สามารถเล่นเร็วได้อยู่แล้วฮะ จอฟาวในแดนผู้ต่อสู้ที่ถ้าเล่นเร็วนี่กรรมการเราจะแจกใบเหลืองเลยทันทีครับโหดครับไม่เตือนครับโหดเลยฮะ จิกลูกนี้ติดกำแพงครับ บอลอยู่ที่เซนเตอร์ฮาล์ฟ หลอกได้ครับแม่ฟาวอีกแล้วครับ
แดนชาโดจิ๊กโก๋สามช่า
สองหนึ่งครับทางด้าน โอ้โหไหลมาไม่รู้กันครับ ยัดเข้ามาตรงกลางยังได้อยู่คืนมาแปรออกมาลูกนี้สิบแปรไม่เข้าครับ โอ้ไม่เลขสี่ครับไม่ถนัดเท้าซ้ายครับ โอ้ใช้เท้าขวา ยิงลูกนี้ครับไม่ตรงกรอบครับแม่ โอ้พลาดโอกาสเลยครับแม่ยังมีเวลาครับแปดนาทีครับในครึ่งเวลาหลังครับ อ้วนออกมาสิบสามยกมาพักอกไม่ได้เนี่ยบอลเข้าเหลี่ยม ไม่ได้ครับ ยกมาตรงนี้ ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ย้อนหลังฮะ จักรยานครับมีการเปลี่ยนตัวอีกแล้วครับ
แดนชาโดจิ๊กโก๋สามช่
ดูเกมกันต่อยกมาลูกนี้บอลแม่ต้องปัดทิ้งกับเจ้าอ้วนนะ โอ้ผู้รักษาประตูของทางด้านแจกแต้มนี่แม่เปิดบอลได้ดีครับ กดดันแนวรับของทางด้านจักรยานนี่ได้หลายครั้งเลยทีเดียวครับ ยกมาลูกนี้เสาสองอีกแล้วมงสกัดไว้ได้บอลเข้าทางจักรยานโตและเปล่าจักรยาน ออกไปอีกแล้วแม่ เป็นลูกทุ่มของทางด้านแจกแต้มครับ แจกแต้มทุ่มเข้ามากลางช่างเบิร์ดเบิร์ดตีดออกมาโดนดักไว้ได้ครับระวังด้วยครับ เข้าทางอยู่ที่แจกแต้มหมายเลขสิบเจ็ดจ่ายมาช่างเบิร์ดโยกขวาโยกมาที่สิบเจ็ดล็อกหนีหนียิงฉลับบอลออก หลัง เป็นลูกเตะมุมของทางด้านแจกแต้มครับ โอ้สนุกครับคู่นี้ มาดูจังหวะนี้ยกมาไม่เข้ามือเจ้าอ้วนครับอ้วนเห็นแล้วขว้างเร็วหลุดเลยครับหลุดมาแล้วสองหนึ่งครับเจ้าบอลไม่ดีจังหวะแรกโอ้ฟาวแล้วแม่ ใบอะไรครับใบ เหลียงเหลียงเหลียงครับ นี่ขอบคุณมากเจ้าเอิร์ธครับแม่ yellow packet ครับหนึ่งใบครับสำหรับเจ้าเอิร์ธครับสมุดหน้าเหลืองฮะเอาไว้เปิดหาเบอร์โทรศัพท์ผู้ตัดสินนะฮะ <laughs> ฟรีคิกครับของทางด้านจักรยานครับแม่ ยิงดีๆมีลุ้นครับระยะประมาณยี่สิบแปดเมตรกว่า กว่าแก่ๆฮะ โอ้ยิงติดกำแพงครับ อาลูกเตะมุมครับ โยกมาในเป้งแม่ไม่ได้โดนมงกระเก่าไว้ได้ครับ โอ้เจ้าปิงครับลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ โอ้โฉบมาเหล่าสองครับแต่ยี่ว่าแทงเล่นตามผู้เล่นของทางด้านแจกแต้มนี่มาอีกแล้วปิงแม่ไม่ถึงครับ เป็นลูกตั้งเตะของทางด้านแจกแต้มศูนย์สี่ครับ เปลี่ยนตัวครับ ทางด้านทางด้านแจกแต้มศูนย์สี่นี่เปลี่ยนตัวยังฮะ โควต้าครึ่งหลังใช้ได้อีกห้าคนนะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ใช้ได้ครึ่งแรกครึ่งแรกเดียวเนี่ยผมไม่เห็นเปลี่ยนเลย โอ้ฟิตจริงครับ ปิง ปิงปิงหนีมาหนึ่งปิงง้างเก่งตรงนี้ติดบล็อกครับออกข้างครับไปลูกทุ่มครับ จักรยานครับเป็นลูกทุ่มของจักรยาน จักรยานสีแดงทุ่มมาทุ่มมา จ่ายมาสวยโดนดักไว้ได้ครับแม่ บอลเลยถึงจะอ้วนโอ้โหทางด้านทีมงานบอกว่าศูนย์สี่ไอ้แจกแต้มศูนย์สี่นี่รับทั้งทีมครับ โอ้ รอโต้อย่างเดียวแล้วตอนนี้ครับ ยกมาลูกนี้มาแล้วจังหวะนี้จับบอลไม่ดียังได้อยู่ไหลขึ้นมาปิ๊งยิงโอ้โดนเซฟไม่ได้ครับโอ้โห ผู้รักษาประตูขาแกยาวครับ โอ้โหไข่แทบฉีกครับ ยกมาลูกนี้ไม่ได้ครับมงไม่ได้ส่งขืนกันไปที่ทางเบิร์ดเคลียร์มายังดักไว้ได้จักรยานจักรยานโอ้ยิงแม่ เกือบไปครับ โอ้ จักรยานครับมีโอกาสครับแต่ยังไม่ได้ครับ เปลี่ยนตัวแล้วครับ ยกมาลูกนี้มงไว้ ยัง นี่ครับขอบคุณครับแม่นี่ครับขอโทษโพยครับเนี่ยครับแม่เป็นทีมที่น่ารักเลยทีเดียวครับ ทางด้านแจกแต้มครับ ด้านหลังระวังด้วยครับระวังด้วยด้านหลังครับน่ะผมบอกคุณแล้วฮะ ฟรีคิกครับ โยกมาลูกนี้โดนหม่งสกัดไว้ได้ครับ อยู่ที่จักรยานหมุนแม่สวยครับลูกนี้แม่อย่างสุดท้ายครับออกข้างครับเป็นลูกทุ่มครับ ทุ่มมาตรงกลางที่ปิง ปิงปิงคืนมา อ้วนอ้วนยกมาลูกนี้โดนหม่งสกัดไว้ได้ครับเป็นลูกทุ่มครับ เปลี่ยนตัวก่อนครับ
ตัวก่อนก่อนบอลออกนะ รอรอน้องวีรอน้อง ไม่เป็นไรครับ รอน้องวีรอน้องวีรอน้องวี
เป็นลูกทุ่มของทางด้านจักรยานครับทุ่มคืนมาที่พนุ่มหมายเลขสี่พนุ่มพนุ่ม หัวจุกยิงลูกนี้โดนหม่งสกัดไปได้ครับ ทุ่มมาตรงกลางเลยครับหมายเลขเจแม่จับบอลไม่ดีครับบอลอยู่ที่ปิงปิงโดนจิ้มไปก่อนมาแล้วแจกแต้มโต้แล้วหมายเลขสิบเอ็ดลงมาแล้วดีดลูกนี้แม่บอลแรงครับเข้ามือเจ้าอ้วนเจ้าอ้วนให้เร็วมาที่พนุ่มหมาจุกพนุ่มหมาจุกจ่ายทะลุมาไปดีดลูกนี้ไม่ดียกมาลูกนี้เอ้ามีแม่จับบอลไม่ดีเหมือนกันครับแม่ ติดเชื้อมาเดียวกันครับ ล็อกเข้ามาสวยครับจังหวะนี้ครับ ยัดเข้ามาจังหวะนี้ไม่ได้ครับไปยิงสวนนะแม่เจ้าปิงครับแม่ ทัชบอลครับ เตะมุมครับแม่เหลืออีกหนึ่งนาทีครับจักรยานต้องเร่งแล้วครับ มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดแล้วจักรยาน เปิดมาข้ามหลอกลูกนี้ไปสี่เก่ง โอ้ยไปไหนกันนะ ใครจะไปเก็บกันนะ อูอีกแล้วเหรอครับ โอ้ไปหายเหลือไม่เกี่ยวฮะ เหลือเหลือไม่กินเดี๋ยวมันก็ออกมาให้ผมฮะ ยกมาลูกนี้จะอ้วนดักไว้ได้ครับ อยู่ที่อุปแม่ทางด้านจักรยานสีแดงให้มาปิ๊งไม่ใช่ปิ๊ง เปิดมาลูกนี้เจ้าเบิร์ดโมงไว้ได้บอลแฟร์มาติดติดระวังนะครับห้าสิบห้าสิบโอ้จังหวะสุดท้ายครับทำบอลเสียครับทางด้านแจกแต้มครับไปลูกทุ่มของทางด้านจักรยานฮะ จักรยานทุ่มมาพลิกแล้ว ระวังกันด้วยครับ ออกหลังครับ เป็นลูกตั้งเตะครับของทางด้าน แจกแต้มครับ แจกแต้มโยกมาลูกนี้ครับ โยกมาหม่งชงมาลูกนี้ยังได้อยู่ไหม ดีดมาลูกนี้ยังได้อยู่ก็ยังเกี่ยวไว้ได้คืนมาช่างเบิร์ดยกหนีมาเป็นลูกทุ่มของ สองนาทีตัวเวลาเจ็ดครึ่งเวลาหลัง ครึ่งหลังทดสองมาแล้วมาแล้วแจกแต้มให้มาลูกนี้มีตัวด้วยปาดมา ไปได้ได้ไหมไปได้ไปได้ไปได้ได้ไม่ได้เอ่ยได้ไม่ได้เอ่ยยังไงยังไงดียังไงดียังไงดีคืนออกมาตรงกลางหมายเลขแปดออกไปได้ข้าง หลอกมาหนึ่งโดนดักไว้แล้ว ยังได้อยู่หมายเก้าหมายเลขเก้า โดนล้วงมาล้วงมามาแล้วโดนมาแล้วดีดมาเรียงติดปิงระวังด้วยด้านหลัง ยิงยัดมาได้อยู่ที่สิบเอ็ดสิบเอ็ดมีเพื่อนนอนกองอยู่หนึ่งคนไม่สนใจง่วงนอนไปง่วงนอนไป สิบเอ็ดล็อกเข้ามาขนาดเส้นจริงลูกนี้จะวนปัดไว้ได้ครับมา โอ้ดูผู้เล่นนิดนึงฮะ มีอาการบาดเจ็บบริเวณข้อต่อที่สามร้อยหกสิบเจ็ดครับ บรรทัดที่สองเป็นบรรทัดที่แปดฮะ อะไรวะ ข้อต่ออะไรวะ ไหวฮะ เป็นลูกอะไรครับ ลูกบอลเนี่ย เปิดมาลูกนี้เดี๋ยวจับไม่ได้มาแล้วจักรยานสวนแล้วครับมาแล้วมาแล้วจักรยานครับโอ้ยปาดมาลูกนี้ไม่ดีครับโอ้โหรีบไปหน่อยฮะ โอ้มาจังหวะนี้มาสามคนแล้วฮะ โอ้ออกข้างครับเป็นลูกทุ่มเท่านั้นเนี่ย ทุ่มมาทางด้านแจกแต้มพลิกมา อย่างได้อยู่แจกแต้มล็อกไม่ได้เสียบอลแล้วมาอีกทีจักรยานดีดเข้ามาไม่ได้โดนดักเลยช่างเบิร์ดช่างเบิร์ดหนีมาสองช่างเบิร์ดหนีมาจริงตะวันเซไว้ได้มาโอมให้มามาดูมันจุกมาจุกมาจุกเสียบอลไปแล้วแม่ ฟาวแล้วแม่ yellow packet ครับเอาไว้เปิดหารายชื่อผู้ตัดสินนะฮะ แม่ใบเหลียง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  อะไรฮะทุลาห้าทีฮะ ไม่ใช่ฮะ โอ้จักรยานมีโอกาสครับจังหวะสุดท้ายไม่คมครับ ฟรีคิกของทางด้านแจกแต้มครับ โอ้จะจบแล้วมึงยังโฆษณาอยู่เนี่ย เอาครับฟรีคิกจังหวะนี้หมายเลขสิบเก้าลุ้นแฮตทริกครับไปยิงสิบสี่ปั่นโค้งๆอย่าวนปั่นไว้ได้ครับโอ้โห โอ้หมายเลขสิบสี่เนี่ยมือคุมหัวเลยครับมึงจะเซฟทำไมวะ โอ้โหยิงดีครับหมายเลขสิบสี่ครับ แต่อ้วนไม่ให้ครับ โอ้วันนี้สนุกครับคู่สุดท้ายนี่มันนะบิ๊กแมตช์เลยฮะ ให้จังหวะนี้เล่นสั้นๆแล้วมุมธงระวังนะครับไม่นอกเกมนะฮะเอาเปิดมาแม่ขวาไม่โดนครับ เป็นลูกทุ่มทางด้านแจกแต้มครับ ทุ่มเข้ามาอยู่ที่อยู่ที่แจกแต้มช่างเบิร์ดส่งคืนมา ช่างเบิร์ดช่างเบิร์ดช่างเบิร์ดด้านหลังระวังกันด้วยด้านหลังระวังกันด้วย แปะลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับแม่ เอาแล้วจักรยานต้องเร่งแล้วแปะเข้ามาได้คือมาแล้วมาจุกมาจุกทำไงโดนลุมอยู่สองมาจุกคืนไม่ดีแล้ว แล้วก็หมดเวลา โอ้